ท่านสมณะเอ๋ย ท่านหวังจะประสบความสำเร็จในความพยายามนี้เพื่อสิ่งใดกัน ท่านเป็นเจ้าชาย จงกลับไปยังพระราชวังใช้ชีวิตให้สุขสำราญเถิด
เราจะไม่ไปจากที่นี่จนกว่าเราจะได้ค้นพบสัจธรรมที่นำไปสู่ความสุขชั่วนิรันดร์
ก็ตามใจสมณะโง่ บุตรสาวแสนสวย3 คนของพ่อพอมีงานให้พวกเจ้าทำขอให้พวกเจ้าจงยั่วยวนสมณะผู้นั้น
ได้เจ้าค่ะท่านพ่อ
ได้เจ้าค่ะท่านพ่อ
สมณะโง่ท่านช่างบ้าเหลือเกิน เราจะขอเสกพายุแห่งความอลหม่าน9 อย่าง พายุแห่งความมืดมิด9 ชนิด และพายุไฟ ข้าขอท้าทายอำนาจของท่านสร้างความสับสนอลหม่านและทำลายความเขลาของท่าน อะไรกันเนี่ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย นี่แหละ ฮะ อ้าวลูกไฟกลายเป็นดอกไม้ไป โอ้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพายุแห่งความมืดมิด9ชนิดมิอาจขุดท่านขึ้นจากอาสนะได้งั้นเรายอมแพ้
กิเลสแห่งความมืดมิดได้ถูกขับไล่ไป และแสงสว่างแห่งความรู้ก็เพิ่มพูนขึ้นในที่สุดเราก็ได้ค้นพบสัจธรรมอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งการเกิดแก่เจ็บและตาย
เดินมาก็นานแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ลูกค้าสักคนเดียวเลย
อืม
อยากจะหาที่นั่งพักสักหน่อยนึงอะ
นั่นน่ะสิข้าเหนื่อยแล้วก็หิวเหมือนกันนะเรากินข้าวกันเถอะ
อ๋อดี
ดีมะ
เฮ้ยฮะ
ฮะ
ดูนั่นสิ มีคนนั่งใต้ต้นไม้นั่นด้วย
อ่ะ
อาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้
เฮ้ยเขาต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยมีแสงด้วยเห็นเปล่า
<laughs> ใช่แล้ว
นั่นไงเห็นไหมล่ะดูชัดสิ เอ๊ะ
ท่าน เรามาจากเมืองอุกาลาเราเหนื่อยมาก
ใช่
ขอเราพักด้วยนะ
ได้สิพวกท่าน
อ๋อ ได้โปรดรับข้าวผสมน้ำผึ้งของเราด้วยเถิด
ท่านโปรดบอกพวกเราว่าท่านนับถือลัทธิใดเหรอ
ไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่อาจเรียกได้ว่าผู้สร้าง
หืม
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยหรือกรรมและผลแห่งกรรม
อืม
อวิชชาเป็นรากเหง้าแห่งอกุศลทั้งมวล
อืม
และเป็นมูลเหตุให้เกิดการเกิดความทุกข์และความตาย
อืม
เมื่ออวิชชาถูกทำลายและแทนที่ด้วยวิชชา ผู้นั้นจะบรรลุนิพพาน เราไม่มีอาจารย์และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนเราได้
โอ้
พระองค์ผู้เจริญได้โปรดรับเราสองคนเป็นสาวกผู้ถึงซึ่งพระพุทธและพระธรรมเป็นที่พึ่งด้วยเถิด
ก่อนที่เราจะไปเราขอสิ่งมีค่าเพื่อนำไปบูชาด้วยเถิด ขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงเจริญเราจะนำปอยพระเกศาของท่านกลับไปยังเมืองอุกาลาและบูชาไว้ในสถูป
เสียงอะไร ฮะ
นั่น ท่านสิทธัตถะนี่
ดูท่านสิดูท่านอุดมสมบูรณ์โดยแท้เห็นไหม
เราคิดว่าท่านคงกำลังมุ่งสู่อาณาจักรของพระบิดาแน่นอน
เพื่อนั่งบัลลังก์รัชทายาท
ใช่
ไม่ดูท่านมาทางนี้ซะด้วยสิ
นี่พอละเราไม่ควรต้อนรับท่านอีกแล้วนะ
แต่ว่าดูท่านมีอะไรเป็นพิเศษนะ
โอ้
ดอกไม้บาน
หรือว่าท่านตรัสรู้แล้วฮะ ขอต้อนรับพระองค์ผู้เจริญ
ฟังนะปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เราค้นพบทางชนะความแก่ความเจ็บและความตายแล้ว
พระองค์ผู้เจริญท่านทำได้อย่างไรโปรดบอกเราด้วยเถิด
ใช่โปรดบอก
เราด้วย
เราจะแสดงธรรมแก่พวกท่านและถ้าพวกท่านตั้งใจเรียนและปฏิบัติตามที่เราแสดงในไม่ช้าพวกท่านจะตรัสรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ในชาติหน้าแต่ในตอนนี้และเดี๋ยวนี้ในชาตินี้เราพูดความจริง
พระองค์ผู้เจริญโปรดแสดงธรรมโปรดเราด้วยเถิด
จงหลีกเลี่ยงสองประการคือ ความหมกมุ่นในกามารมณ์ และการทรมานตนให้ลำบาก แต่จงปฏิบัติตามทางสายกลาง
พระมหาบุรุษทางสายกลางคืออะไรมิทราบ
ก็คือข้อปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงความดับทุกข์8ประการหรือมรรคมีองค์8คือ 1. ความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ 2. ความดำริชอบสัมมาสังกัปปะ 3. วาจาชอบสัมมาวาจา 4. การงานชอบสัมมากัมมันตะ 5. เลี้ยงชีพชอบสัมมาอาชีวะ 6. ความเพียรชอบสัมมาวายามะ 7. ระลึกชอบสัมมาสติ 8. ตั้งจิตมั่นชอบสัมมาสมาธิ ท่านทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความเอ็นดูแก่โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแต่อย่าไปทางเดียวกันถึงสองรูป จงแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดจงประกาศศาสนา พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ยกโทษกับผมด้วยที่มาขัดจังหวะอาหารท่าน กระผมขอถามปัญหาท่านได้หรือไม่
ท่านอยากจะถามอะไรเหรอ
อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งนัก ท่านบวชเพื่ออุทิศให้ใครหรือ
เพื่ออุทิศบรมครูของเราเอง
บรมครูของท่านคือใคร และท่านนับถือลัทธิอะไรล่ะท่าน
ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้
โปรดพากระผมไปหาบรมครูด้วยเถิด
จงไม่เชื่ออะไร